เบาๆลูกเบาๆนะครับนะ โอเคมีอีกไหมครับ ตัวไหนอีกลูก ตัวไหนอีกครับ ใส่ดีๆสิลูกข้างหน้าอยู่ไหนครับ โอเค หมดยังครับ หมดยังลูก ตัวไหนอีกนะ นี่ตัวอะไรอะครับ
แม่
ฮะแพะเหรอ ไม่ใช่อะม้าลูกม้า โอเค อันนี้ตัวอะไรครับ
มา
แมว แมวร้องยังไงอะลูก แมวร้องไงอะครับ
งั้น
เมียว วางเบาๆครับ วางเบาๆนะ อืม โอเค หมดยังครับ นั่นตัวอะไรอะครับ ฮะ ตัวอะไรครับ ตัวนี้ตัวอะไรลูก หืม โอ้โห แกะนะครับ ตอนนี้เลือกแกะ แกะร้องยังไงเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ
แกะร้องไงครับ แกะ
เอ๊ะ
หวายไม่ใช่เลยแกะร้อง บาบา ไม่ใช่มะ ใช่ไหม
บ้าบ้า
เออ บาบา นี่เจเจร้องยังไงครับ
บ้า
เจเจร้องป้าเหรอ
บ้า
อ่ะ หมดยังครับ มีตัวไหนอีก นี่ตัวอะไรเนี่ย อืม หมดยังครับ
เออ
โอ้ วัว อ๋อ วัวร้องยังไงอะ วัวร้องไงครับ เออ เก่งจังเลย